สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย มาในครั้งนี้ผมจะมา matching ความรักของท่านที่เกิดในแต่ละวันนะครับ ว่าสมการความรักของท่านจะลงตัวไหม จะรักกันได้ดีไหม จะสุขหรือทุกข์จะรุ่งหรือจะร่วง มันในครั้งนี้จะเป็นความรักของท่านที่เกิดในวันศุกร์กับวันพุธ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายวันศุกร์กับผู้หญิงวันพุธ หรือผู้ชายวันพุธกับผู้หญิงวันศุกร์ คู่รักคู่นี้นะครับจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สนุกสนาน ผู้คนในสังคมต่างพากันสนใจและยินดีกับความรักของคุณ จะเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วมันดูดีไปหมด ฉะนั้นความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์กับวันพุธ ผมถือว่าเป็นสมการความรักที่ลงตัวและดีมาก ผมเห็นลูกค้าผมหลายคู่หลายคนนะครับที่เกิดในวันศุกร์กับวันพุธเขารักกันได้ดีมากเลย เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดกำลังคบหากันก็มักจะลงเอยคือได้แต่งงานด้วยกัน และเมื่อแต่งงานกันแล้วก็น้อยคู่ทีเดียวครับที่จะมีปัญหา ส่วนใหญ่จะไปกันได้ด้วยดีและมีความสุขมากๆนะครับ ชัวร์กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ